คลัตช์หน้าคอมแอร์มีหน้าที่รับคำสั่งจากเซ็นเซอร์ เอ ซี Thermo ที่สั่งให้แม่เหล็กหน้าคลัตช์คอมแอร์ดูดจับลูกรอกพูเล่เพื่อให้คอมแอร์ทำงานหมุนพร้อมกับสายพานหน้าเครื่องยนต์ เมื่อคลัตช์หน้าคอมแอร์เสียหรือลูกปืนพูเล่แตกแล้วมีเสียงหอน ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้คอลูกปืนคอมแอร์เนี่ยพังไปด้วย ถ้าคอมแอร์พังเรื่องใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะคอมแอร์มีราคาสูงและค่าแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับความยากง่ายของการทำงาน และเครื่องยนต์ก็จะทำงานหนักมากกว่าเดิมด้วย ส่งผลเป็นทอดๆไปทั้งระบบเลยค่ะ และนอกจากนี้คอมแอร์ยังเป็นหัวใจของระบบแอร์ มีหน้าที่อัดสารทำความเย็นหรือที่เรียกว่าน้ำยาแอร์ ส่งไปตามท่อแอร์ผ่านแผงคอยล์ร้อนไปเจอ dryer แอร์ที่คอยกรองความชื้นจากความร้อนของแผงคอยล์ร้อน และออกจากท่อเข้าวาล์วแอร์เพื่อควบคุมน้ำยาแอร์คอยฉีดน้ำยาทำความเย็นเข้าไปที่คอยล์เย็น น้ำยาทำความเย็นก็จะวนกลับมาหาคอมแอร์เพื่อฉีดน้ำยาใหม่อีกรอบเป็นวัฏจักรหมุนเวียน แอร์ไม่เย็นเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นตู้แอร์ตัน แผงแอร์และมอเตอร์พัดลมเสีย น้ำยาแอร์หมด เซ็นเซอร์แอร์กับคอมแอร์ไม่ทำงาน คลัตช์หน้าคอมแอร์เสื่อมสภาพตามการใช้งานหรือแตกมีเสียงหอน เรียกว่าทั้งระบบแอร์ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ทำหน้าที่ของมันก็เป็นปัญหาต่อแอร์ได้หมด และที่ร้านเรามีบริการตรวจเช็คทั้งระบบแอร์ ระบบไฟแอร์ และเซ็นเซอร์แอร์ต่างๆในระบบแอร์ รวมทั้งระบบไฟเครื่องยนต์ เพราะแอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะใช้กล่องควบคุม บี ซี เอ็ม ของระบบแอร์ ร่วมกับกล่อง อี ซี ยู ของเครื่องยนต์ จะทำงานควบคู่จากคำสั่งของ Control Switch แอร์ แอร์มีปัญหาอย่าลืมมาตรวจเช็คที่อู่ เอส เอส เซอร์วิส นะคะ หน้าร้านอยู่ตรงข้ามชลประทานหนองค้อ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ มาจากวงเวียนหมาหลง มองซ้ายไว้เลยนะคะ เลยวัดแล้วก็เลยศาลาเหลืองจะไปเจอเต็นท์รถ ร้านไก่ย่างวิเชียรแล้วก็จะเป็นร้านอู่ เอส เอส เซอร์วิส ค่ะ ถ้ามาจากทางสวนเสือก็เลยโค้งปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ตรงมาเรื่อยๆ มองขวาไว้ค่ะ จะเห็นอู่ เอส เอส เซอร์วิส อยู่ติดกับถนนเลยค่ะ